This is the Emirates Premium Economy seat. Economy. Perhaps they need to call it something else.
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ครับ คุณแม่ใช้นิดเดียวเซอร์ไพรส์มาก ฟองมาเต็มปากเลย ปากสะอาดสุดๆ ใช้ก็ง่ายรสก็ดี
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
ปากสะอาดจริงๆนะครับ นี่
ใหม่รสอ่อนโยน Fresh Fruit Fresh Mint
ชีวิตมีเรื่องน่ายินดีอยู่ในสิ่งที่ไม่รู้จัก Experience the Force All New Mitsubishi X-Force เอช อี วี
แขนย้วยไม่กล้าโชว์ลีลาท่าเต้นเลย ใหม่วัสลินกลูต้าไฮยาโปรเอชผสาน เจ็ดสิบ เท่าคอลลาเจนฟิลเลอร์ boost ผิวให้ดูเต่งตึงเพื่อผิวดู firm กระชับกระจ่างใส ใหม่วัสลีน
Head and Shoulder เอ๊ะมีรังแคเหรอ
ไม่มี
Head and Shoulders ช่วยขจัดรังแคและปกป้องหนังศีรษะนานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง มี Head and Shoulders มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยขจัดรังแค
ทำไมคุณแม่ถึงต้องใช้น้ำส้มสายชูทิพรสด้วยล่ะคะ
เพราะน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ตราทิพรสช่วยลดสารตกค้างในผัก ไม่ใช่แค่นั้น ยังใช้ถนอมอาหาร ติดตามประโยชน์มากมายได้ในแฟนเพจทิพรส
เอาเร็ว
คาดเข็มขัดด้วยลูก
ทุกครั้งที่เดินทาง เราเชื่อว่าคุณห่วงใยคนในครอบครัวสำหรับเราห่วงใยทุกการเดินทาง เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ เพราะเรารู้ทุกนาทีที่คุณอยู่บนเส้นทาง คือจุดเริ่มต้นความสุข
พ่อ ตอนนี้พ่อคิดว่าย่ากำลังทำอะไรอยู่อะ
ดูแลความสุขตลอดเส้นทาง การทางพิเศษแห่งประเทศไทย
ว้าว
ยูโร
ช็อกโก้
ช็อกโกพาย
ยูโรยูโรช็อกโกช็อกโกพายยูโรยูโร
พายนุ่มๆ อร่อยชุ่มช็อกโกแลตยูโร
เปิดตู้เย็นก็ไม่มี เปิดซีรีส์ยิ่งหิวแย่ แต่เปิดสามแม่ครัวเจอแน่ ปลาแมคเครลในซอสมะเขือเทศ เนื้อแน่นชิ้นโต ปลากระป๋องประจำบ้านอยู่เคียงข้างกันในทุกรสชาติชีวิต
ผมยังเป็นพี่มอสอยู่ในวงการ
แพนก็ยังเป็นน้องแพนอยู่ค่ะ
เพราะเราปิดผมขาว
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลค่ะ ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มสาวขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ไม่กล้ายิ้มเพราะกลัวเห็นริ้วรอยผิวหย่อนคล้อยแล้วก็ ใช้ Olay Super Collagen Peptide ช่วยลดเลือนห้าริ้วรอยแห่งวัยอย่างเห็นได้ชัด เต็มที่ได้ อารมณ์ไหนคือไม่กลัวเรื่องริ้วรอย